What
เฮ้ยเดี๋ยว
was that?
โอเคโอเคถ้าเราหลบอย่างตรงมันจะมองไม่เห็นเว้ย ไปเร็ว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  ไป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  รอดไหมโซฟีไปเร็วโซฟีไปโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโซฟี โซฟีรอด โซฟีมาเร็วโซฟีออกมา โซฟีเก่งมาก แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เราต้องไปทางไหนต่อโอเคผลักเอากุญแจปุ๊บวิ่งเลย แน่นอนชัวร์จังหวะนี้โอ้โหมันจะระทึกแล้วมา ห้าสี่สามสองโอ้โหเดี๋ยวก่อนยังไงดีวะ โอเคไปเร็วโซฟี
You wouldn't leave me.
โซเฟีย